วันนี้เข้าโบสถ์เรียบร้อยแล้วครับ ตอนกลางวันกินข้าวเนาะ เรื่องมึงอะพัตตีเนาะ มาต่อ ต่อ ตุลอกเขาเชวารุ่นเลยบาร์บีจะเท ต่อเรื่องเมีย บรรยากาศครับ วันนี้เข้าโบสถ์เรียบร้อย กินข้าวเนี่ย เบอร์โม เอ๊ะ บอกแล้วไง นี่ก็จะกัน อะไรเลยกัน ไม่รู้เลย อันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ ไม่ใช่ไหม อ๋อ เมียนไม่ครับเหรอ Hello, ကဲမုၢ်မိၢ် နီၢ်ကွံာ်ဧါ, ကွံာ်မ့ၢ်တခါ ပလဲၤဘၣ် အီၣ်မ့ၤစ့ၢ်ကီးဒီးကွံာ်ဒိၣ်လၢ်လီၤနီၤ, တဖၣ်ဒီး ခါပလိၣ်ကွံာ်ဒီး တလံမုၢ်ထွဲ နၤဝံၤ မ့ၢ်ဧါ, နူခါဒီးပဒီးလီၤလံမ့ၢ်ညါ นี่กับข้าวครับ ดูครับ นี่อร่อยครับ ကဲမုၢ်မိၢ်ခါ လၢစနါက့ရၣ်လဲၤဘၣ်လၢဟဲလၢခီ နဟဲလၢမဟါနံၤဧါ, တုၤနံၤညါနီၤ, อันนี้เดินมาด้วยเท้าครับ มาเมื่อวานแล้วครับ ถึงวันนี้นะครับ บรรยากาศ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ လဲၤဘၣ် ဘၣ်စကံစကီးဒီး ပအီၣ်မ့ၤအီထံနီၤ, မ့ၢ် နီၢ်စဒၣ် ဖိမုၣ် ဂၤဆၣ်ပာ်ဖးမံၤပှၢ်ဒီး အမံၤပှၢ်ခီခံဂၤအိၣ်ဒံးတဂၤ.
โอ้ วัยรุ่น วัยรุ่นเล็กๆ วัยรุ่นเล็กๆ น้องเบียร์ ฮะ หรือแน่นอนผู้ใหญ่เนี่ย จะบุเก จะบุเก อันนี้วัยรุ่น วัยรุ่นที่ไหนครับผม ที่ไหนปะเหรอ
ที่สนามกีฬาค่ะ
ที่ไหน
สนามกีฬา
อ๋อ สนามกีฬาเนี่ย โอ้ สนามกีฬากินข้าวเยอะๆ นะ อย่าไปทะเลาะกันนะ ดูครับ ดูกับข้าวครับ นี่ อร่อยมากครับ นี่ก็มาสนามกีฬาจ้ะ ฮะ แล้วมีอะไรกันใช่ปะ နီၢ်ချံပာ်ဝဲ တၢ်အီၣ်ခိၣ်ဒီး အ့ၣ်က့ၤ ผมไม่ต่อเลยเนี่ย ฝนก็ตก โอ้ จู စးပာ်ဖးမံပှၢ်ဒီး ပှၢ်ပကလီၤ စးပာ်ဖးမံပှၢ်ဒီး မ့ၢ်ထံၣ်နၤဖးစ့ၢ်ဒီး လဲၤမၤလိန့ၣ် မၤတက့ၢ်နီတဘၣ် လဲၤက့ၤသးလၢ ဖးထူဖးဟီထွဲ ဒီးအီၤယၤဘၣ်ယၤလီၤ န့ၣ် ပကဆိးက့ဟူဒီးအီၣ်ဒီးဘျုးန့ၣ် ดูครับ ดูกับบรรยากาศครับ หมู่บ้านป่ากล้วยเนาะ ตำบลบ่อแก้ว อำเภอสะเมิง เชียงใหม่ บรรยากาศฝนตกนะครับ เข้าโบสถ์พิธีเรียบร้อยแล้ว เราก็ร่วมกินข้าวด้วยกัน บาราวิลี สกีสกอมเม มีภูเขาเนาะ ဖါစံပာ်ဂၤ အဆဲးဂ့ၤက့ၤဖဲညါ ဖါစံမိၢ်ဘှ့ဂၤ <laughs> အံၤ မဲဘၣ်ပကဲနီၣ် မဲဘၣ်လၢဆိကျါ။